สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายนุชอีกแล้วมื้อนี้หลังจากห่างหายไปนาน2 สัปดาห์กว่า เฮาสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ มันฝรั่งสลัดค่ะ กินกับ frikadelle เนาะ เครื่องเฮาก็มี ไส้กรอก บ้านเพิ่นเอิ้น knakken ไข่ต้มจ้ะ แตงดองกับหอมหัวใหญ่ซอย นี่จ้ะแตงดอง แซ่บจ้ะแตงดอง น้ำสลัดจ้ะ ไอ้พริกไทยกับเกลือนะจ๊ะ เฮาก็สิมาหั่นไส้กรอก ปาดเอาหนังออก ที่จริงมันมีอีกไอ้นั่นหนึ่งได้จ้ะพี่น้องยายนุชปาดออกแล้ว กลับมาเบิ่งตอนเฮาหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ มาค่ะเฮาก็สิมาปรุง ไอ้นี่เฮาเนาะสลัดเฮา หา ทัพพีก่อนเนาะจ้ะ ทัพพีใหม่คน น้ำแตงดองจักหน้อยหนึ่งเนาะจ้ะ เกลือ อย่าเพิ่งใส่หลายเลยจ้ะ เดี๋ยว เติมเฮาเติมได้อีกพริกไทย ใส่ไข่ข้าวบ่บ่ข้าวจ้ะ นี่ knakken ของเฮา ใส่ลงไปจ้า มักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลาย ที่จริงใส่ในอันถั่วลันเตานำพ่อใหญ่บ่มักก็เลยบ่ใส่เนาะค่ะ สงสัยว่าไอ้นี่เฮาสิน้อยแล้วค่ะ ซ้ำผสมเฮา ใส่ลงไปจ้ะ คึบ เหี่ยออกจากอันนั้นเซย ใส่เบิ่งก่อนเนาะจ้ะ คันบ่พอกะ เติมได้อีกค่ะ คนลงไป ใส่ไข่ข้าวบ่บ่ข้าวค่ะ ยายนุชนี่ล่ะเป็นคนข้าวง่ายแต่ว่า มันเป็นอีหยังที่มันลงโตแล้วจ้ะ อันนี้ไข่อัน ไบโอไข่ของ ฟาร์มเพิ่นเนาะค่ะไอ้เบาอะ โอ้ย ซ้ำหน่อย มาพอกันบาดเฮา ผสมกัน เข้ากันแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ มาจากตอนนี้เฮากะผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้อง Kartoffelsalat มันฝรั่งสลัดจ้ะ เฮาก็สิมีไข่ เหลือไว้ ถ้าใส่หนาเนาะค่ะ เอา คือปาดชี้ให้แถวนี้เอา <laughs> ค่อยลอยออก ยายนุชบ่ได้ใส่แนวปาดนะจ๊ะ มีที่ปาดไข่เนาะ บ่ทั่วจ้ะ เดี๋ยวเอาไปปอกไข่มาอีกเนาะ ได้ไข่มาเพิ่มไอ้หน่วยหนึ่งฟองหนึ่งแล้วจ้ะ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเฮาก็สิไปเฮ็ดหมูก้อนหรือว่า Frikadelle ใส่ สลัด Kräuter ลงไปจักหน่อย ผักอบแห้งตากแห้งเนาะค่ะ ไปจ้ะ ไปเฮ็ดหมูก้อนเฮาต่อเนาะ มาค่ะต่อกันเลย Frikadelle หรือว่าหมูก้อนบ้านเฮานะคะ หอมหัวใหญ่สับ Zwiebel พูดแล้วกระแดะ ไข่จ้ะ หนึ่งฟองเลย ทิ้งลงนี่ เกลือ oder ซอส ใส่ลงไปจ้ะ อาหารฝรั่งเพิ่นบ่มีอิหยังมากมายนอกจากเกลือกับพริกไทยเนาะค่ะ Pfeffer แต่อยากหัวว่าพี่น้อง ลิ้นก็สิแข็งๆแน่เนาะเว้าภาษาเขาเจ้าก็สิปวดกกลิ้น อันนี้ผงซุปเด้อจ้ะ บ่มี กำบ่มีวัดมีตวงนะคะ กะกะเอาเลยจ้ะ Kräutersalat เฮาคือเก่า ใส่ลงไปหอมแห้ง ใส่ละขนมปัง โอ้แห้งเปล่าก็แห้งซาแท้เนาะ ซุปน้ำจ้ะ ขนมปัง บ่ใส่แป้งนะคะ เอาขนมปังเท่านี้ละจ้ะ นี่ ง่ายๆเลยจ้า พริกไทยอีกนิดนึง จึ๊บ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  ขยำจะมือล้างเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ดราม่าล้างเรียบร้อย เฮ็ดกินเองนะคะ มือเลยจ้ะ วิธีการซีมของยายนุช แตะลิ้นจ้ะ โอ้ยกระเด็นกระดอน นี่จ้ะกลับมาเบิ่งบาดเฮา นวดเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็เบิ่งขั้นตอนการทอดนะคะ มาจ้ะมาทอด หมูก้อนเฮา ทอดกับหยังก็ได้เนาะค่ะกับน้ำมันพืช หรือว่ากับ เนยเนาะค่ะ มื้อนี้ยายนุชทอดกับเนย ก็สิฟงกระจัดกระจายแน่เนาะ ปั่นกันเลยจ้ะ คือส่งอยู่ไกลแท้ เห็นแต่หมอก็เอาเนาะค่ะพี่น้อง กับขา คนน่ะใจฮ้อนก็หมอเราเด้อจ้ะ วางเลยจ้ะ เฮากินกับหยังก็ได้เนาะพี่น้อง กินกับอันมันฝรั่งต้มแล้วก็บด ใส่นม ไปเฮ็ดไอ้เบอร์เกอร์ก็ได้ค่ะ แล้วแต่เฮาสิอยากกินกับหยัง แต่ขอบอกไว้ก่อนว่ากินกับข้าวบ่แซ่บแน่นอนจ้ะ <laughs> บ่ทันเคยกินดอกค่ะ แต่ว่าบอกไว้ก่อน ยายนุชเฮ็ดซื่อๆบ่กินจักเทื่อเนาะ ซิมได้แค่คำเดียวว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดแค่นั้นล่ะค่ะ หมูซื้อมา ไอ้หมูบดซื้อมาแล้วก็แช่แข็งไว้ แช่แข็งไว้ ยามเฮามีเวลาเฮาก็เอาออกมาแช่น้ำ ละลายน้ำ แล้วก็มาเฮ็ดเนาะค่ะ อยู่นี่มันก็ต้องเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่อนว่าเฮาคิดว่า เออ สิอยากเฮ็ดแล้วออกไปซื้อ บางเทื่อมันก็บ่แม่นค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีเวลาขนาดนั้นเนาะ แข่งกับเวลาค่ะ อยู่นี่ บ่ได้มีว่า เออ ขี่มอไซค์ออกไปหาซื้อเนื้อกันนะ บางเทื่อมันก็มีอยู่ล่ะจ้ะ แต่ว่าส่วนน้อยสิเป็นแบบนั้น บ้านนี้ซื้อของมาไว้อาทิตย์ละเทื่อเนาะค่ะ จะมีหมดซุอย่างอยู่ในบ้านนี่ บ่ให้ขาดนะคะ ซื้อกล้วยมาเน่าอาทิตย์ละสามสี่หน่วยจ้ะ ซื้อมาไว้ บ่กินก็ซื้อคือเก่า คันบ่มีบัดอยากเนาะ คันมีบัดบ่กิน นี่ล่ะคน ผักหญ้าก็ซื้อมาไว้ค่ะ ก็เน่า บ่มีเวลากิน บักหุ่งสั่งมาแต่คริสต์มาส ยังเหลืออยู่เนาะค่ะ ได้ตำสองเทื่อ ถิ่มแล้วสองหน่วยแล้ว เน่าค่ะ สั่งของมาเน่า เว้าเรื่องล้างมือล้างดีพอปานหยังจ้ะ ก็มาพ้อกันตอนเฮาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ หมูก้อนหรือว่า Frikadelle ของเฮาก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟจ้า รอคนมากิน คนมากินก็มาฮอดแล้วจ้ะกำลังเปลี่ยน คนกินกำลังมา กำลังเปลี่ยนผ้านะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ไปจ้ะ ไปกินกัน พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำข้าเจ้า ยายนุชบ่กินดอกเด้อ มาเลงเต็งตางเนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ พู้นน่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ในหุ่น